คดโกง หลอกลวง ปิดบังซ่อนเร้น หรือการกระทำนอกเหนือกติกา เพื่อทำให้ตัวเองได้ประโยชน์ พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำที่ทุจริต หรือเรียกง่ายๆว่าการคอร์รัปชัน ซึ่งส่งผลเสียต่อการพัฒนาประเทศอย่างมหาศาล การคอร์รัปชันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่พบเห็นได้บ่อยในชีวิตประจำวัน และเกิดขึ้นในทุกระดับของสังคม ไม่ว่าจะเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ เพื่อหาประโยชน์ส่วนตนของคนบางกลุ่ม การใช้เส้นสาย รับสินบน รับใต้โต๊ะ แม้กระทั่งการคอร์รัปชันในโรงเรียน โดยเฉพาะในกลุ่มเด็กและเยาวชน เช่น การลอกการบ้าน โกงข้อสอบ แซงแถว การโดดเรียน พฤติกรรมการคอร์รัปชันของนักเรียนนั้น แม้จะไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โต แต่อาจเป็นปัญหาต่อตัวนักเรียนได้ในอนาคต ถ้าพฤติกรรมเหล่านี้ติดตัวไปจนเกิดความเคยชิน จะส่งผลเสียต่อตัวนักเรียนและบุคคลรอบข้างได้ ดังนั้นจึงควรแก้ไขก่อนที่จะสายเกินไป การแก้ปัญหาการคอร์รัปชันง่ายๆ โดยเริ่มจากตัวเรา รณรงค์ปลูกฝังความซื่อสัตย์ การมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบ อย่าปล่อยให้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันรุนแรงขึ้น ปฏิเสธคอร์รัปชัน เพื่อประเทศชาติ เพื่อตัวเรา เพื่อลูกหลานในอนาคต หากพบเห็นการทุจริต สามารถแจ้งเบาะแสร้องเรียนได้ที่หมายเลข 02 528 4800 หรือสายด่วน ปปช. โทร 1205